สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางด้วยจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยเนาะจ้ามาพบกับแนวทาง หุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายมื้อนี้เดือนใหม่เนาะจ้าวันที่1เดือน3 2567มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า สำหรับผล นิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของมื้อวานวันที่29จ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะหายตัวใดแบบใดไปสิได้เข้าใจกันจ้า สำหรับนิเคอิเมื่อวานรอบเช้าให้ไปที่เด่น65วิ่งรูดจ้าสำหรับผลคือ รอบเช้าจะ349บน349นี่พลาดไปเนาะจ้าแนวทางของเราตัวจับคู่ถือว่ามา มี69 59มา49แต้มเดียวเด่น3วิ่งรูด3ของเฮามาอยู่หลักร้อยของรอบเช้าเนาะโอ้โหขาดแค่ ตัวจับคู่49จ้ะ สำหรับรอบเช้า2ตัวล่าง5 5 4จ้าจับคู่เข้ากันไปตรงๆ5 4รอบเช้าจะเด่น5วิ่งรูดหามาจ้า2ตัวล่างตรงๆแต่ว่าเน้นผิดตัวจ้าสำหรับรอบบ่าย3กับ2วิ่งรูดพ้นจ้า6 1 9ล่าง8 4ของเฮามี3 8 8 3 2 8 8 2เข้ามา8 4ตัวจับคู่นี่ถือว่ามาแต่ว่าตัวเด่นกับตัววิ่งของเฮา พลาดเนาะก็เลยพลาดไปเนาะจ้ะสำหรับรอบบ่ายโอเคจ้ะสำหรับห้างนิเคอิของเมื่อวานยินดีกับคนติดตามยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามจ้าวันที่1สำหรับแนวทาง รัฐบาลไทยแอดจอยลงหายไปแล้วเนาะจ้ะสำหรับรัฐบาลไทยกับแอดจอยลงหาย2สูตรจะสูตรแรกลงไปเรียบร้อยถ้ามักถ้าชอบถ้าสนใจอันนี้ก็ รับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้ะส่วนวันที่1ก็เจอกันกับรัฐบาลไทยสูตรที่2จะลงให้ตอนเช้าเนาะจ้ะก่อน แนวทางฮานอยอีกเนาะ ถ้าสนใจแนวทางใดเมื่อนี้วันที่1สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้ะเพราะวันที่1นี่คือแนวทาง เยอะเกินบ่สิเป็นหุ้นนี่เคหุ้นห้างเซ็ง แล้วก็แนวทางลาวสตาร์รัฐบาลไทยลาวพัฒนาอีกต่างหากว่าจะโอ้โหมื้อนี้ทรงเงียบจ้ะ สำหรับนิเคอิมื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้ารอบเช้าแอดจอยให้ไปที่เด่น3 4และ3 จับคู่มี4 1เมื่อวานเด่น4วิ่งรูด4นี่ออกไปเบิดเลยเนาะจ้ะ4 9 5 4 4 8 4 6 4 3 4 4 4 8 4 9 4 9 4 5 4เมื่อนี้ตัดออกเด่น4วิ่งรูด4ถ้าให้จับตามสูตรถ้าให้เอาตามสูตรเด่น4วิ่งรูด4ที่ยังบ่ออกนี่คือนี่เลย4 1 4 1 4 6 4 3 4 4ที่เหลือแอดจอยตัดทิ้งไปจ้ะเมื่อนี้ขอให้มาตัวเน้นตัวจอละกันเนาะเด่น3วิ่งรูด3จับคู่3 5 3 9 3 6 3 1 3 8รอบบ่าย7 6วิ่งลูดจ้าจับคู่7 3 7 9 7 5 7 4 7 8 6 8 6 9 6 4 6 3 6 1ตามด้วย6 7จ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้าเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคือกันเนาะสำหรับรอบบ่ายขอเน้นไปที่6 7 6 3 6 4 7 9 7 3 3 5 3 8 4 3 4 6สำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิมือนี่ตามนี่เลยจ้าอามักตัวใดชอบตัวใดมือนี่ลองนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งได้เนาะจ้ามือนี่ก็ขอให้มา ปังๆละกันจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆถ้ายังบ่ทันได้ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้รอเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า